สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่น Chapter 1 Part 2 ในเกม Forsaken ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ ไปที่เพจได้เลยนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนหน้าต่างเมนูใหม่ แล้วก็มีฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ตะเกียงได้แล้วนะครับ อันนี้ผมได้มาจากตอนที่เล่นใน Chapter แรก Part 1 นะครับ ก็จะเล่นต่อกันเลยแล้วกันครับใน episode 2เราโหลดสักครู่นะครับ ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ เนื้อเรื่องก็จะต่อจากตอนที่แล้วเลย
Okay.
มาถึงก็คุยกับตัวละครตัวนี้ได้เลย เธอคนนี้มีชื่อว่าดอนน่าครับ ต้องการความช่วยเหลือจากคุณผู้ชมครับผม ลูกสาวเขาชื่ออาล่านะครับไอล่าเนี่ยแหละ ตอนนี้เธอโดนควบคุมด้วยอุปกรณ์บางอย่าง ก็คือไม่สามารถที่จะบังคับหรือช่วยเหลือเธออะไรได้นะครับ นี่ครับเขาบอกว่าคุณเป็นความหวังของฉันนะ ได้เลยครับผม มาเลยครับอันดับแรกครับให้มากดที่กุญแจก่อนครับ ไม่งั้น quest ไปต่อไม่ได้ แล้วก็มาที่จุดเริ่มต้นตรงฝั่งที่เป็นเสาไฟครับผม เข้าไปหยิบชะแลงได้เลยครับ มันเป็นแท่งเหล็กนะครับ งัดเข้าไปเลย กดอีกทีนึงปึ๊บ เรียบร้อย เข้าไปช่วยเหลือลูกสาวกันนะครับ ตัวละครก็จะทำการวาร์ปทันที ภารกิจขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ดับเทียนทั้ง 13 อันครับ เพื่อให้ตัวละครตัวนี้เป็นอิสระครับผม เคลื่อนที่เร็วมาก ตาม step เลยละกัน เทียนแรกจะอยู่ทางซ้ายเลยครับ ค่อยๆเดินละกันครับ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าถ้าวิ่งคุณผู้ชมอาจจะเวียนหัวนะครับ ฟังเสียงได้ครับไม่มีปัญหา มาห้องถัดไปเลยนะครับ มันก็จะมีเทียนให้จุดด้านนอกด้วยนะ เสียงอะไร จุดเริ่มต้นก่อนนะครับ จุดเสียงนะ โอ้ เสียงมา
Oh no!
เธอวนไปแล้ว ไม่วกนะครับ ไปห้องถัดไปได้เลย ชิดขอบและเช็คให้ทั่วเลยครับผม อันนี้ก็ไม่รู้กี่อันแล้วนะ เสียงใกล้มาก ฟึบเข้ามา แต่ถ้าคุณผู้ชมเก็บตามนี้มันก็จะครบเลยครับ มันต้องมีอันละห้อง โอเคฟึบโซนนี้เคลียร์นะครับฮัลโหลเว้ย โอ้ยเร็วมาก อย่าไปเล่นกับไฟนะครับ มาแรงจริง เหมือนจะวาร์ปแล้วลงมาด้านล่าง คือวิ่งหนีไม่ทันแน่นอนครับ speed คือเร็วมาก มันพุ่งมาเลย ด้านนอกหนึ่งอันนะครับ ตรงหัวบันได หลังโซฟา ดีนะไม่ไฟไหม้ วิ่งไปก่อน ปึ๊บ จุดเนียนนะครับใต้ตู้ ห้องนี้มี2อันครับผม ใครมาหัวเราะไล่แถวนี้ โย่ ด้านนอกจะมี2อัน เว้ย กำลังนึกอยู่ครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน มาโทรอะไรตอนนี้ครับเนี่ย เช็ค เงียบนะ ปึ๊บ นี่ก็เริ่มเวียนหัวแล้วครับถ้าเดินเยอะ หลังประตู1อัน แล้วก็อันสุดท้ายนะ เอ้าขาดหนึ่ง แย่แล้วไม่ได้เก็บตรงไหนนี่ ขอกลับก่อน QC ด่วน นี่จุดไปแล้ว โอ้ย ก็ว่าอยู่เรียบร้อยครับ ก็ตามนี้เลยครับชิดขอบไปเรื่อยๆก็จะเจอเลยครับ แล้วก็จะมาบรรจบกันพอดี เรียบร้อยครับวิญญาณของเธอเป็นอิสระ ก็เหลือแต่ร่างที่ไร้วิญญาณที่นอนอยู่นะครับ อยู่ไปก็ทรมานเปล่าๆครับเพราะเธอก็ไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย โดนคนอื่นบังคับอยู่นะครับ ประตูนี้ก็จะเปิดออกครับ ประตูเซเว่นมาอีกแล้ว ขอบคุณที่ช่วยเหลือลูกสาวของฉัน นี่ครับด่านต่อไปที่จะต้องมาเจอครับตัวละครตัวนี้ จุดโฟกัสก็เป็นตรงหน้าอกของเธอเป็นรูปหัวใจครับ ดูกันเลยนะครับ ตะเกียงเจ้าของด่าน ตรงนี้จะเป็นแผนที่ครับผมจุดสีเขียวคือ safe zone สีฟ้าคือเส้นทางการเดินของคุณผู้ชมครับสีขาวคือจุดเกิดที่คุณผู้ชมยืนอยู่ตรงนี้นะ อันดับแรกครับคุณผู้ชมจะต้องไปรับ quest จากรูปปั้นที่อยู่ด้านหน้าก่อนนะครับ สบายจังเลย ข้าได้กลิ่นของมนุษย์ ตื่นขึ้นมาเลยนะ ตามทางไปเลยนะครับ ให้ไปคุยกับรูปปั้นก่อนวิ่งตรงไปเลย ตรงนี้ผมขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า cutscene ค่อนข้างยาวเลยนะเขาก็จะคุยกับคุณผู้ชมเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าออกจากที่นี่ได้นะครับ แต่คุณจะต้องหาลูกแก้วทั้งหมดที่มีอยู่ก่อน มันไม่ง่ายเลย ที่จะหาลูกแก้วตามสถานที่ที่น่ากลัวแบบนี้ ก็คือหาให้ครบครับผมแล้วก็มารวมกันแล้วก็เอามาวางตรงรูปปั้นนี้ได้เลยครับ ระวังด้วยละกัน ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่ามีอาครับ เป็นเจ้าของป่าแห่งนี้ พร้อมจะฆ่าทุกคนนะครับที่มาเดินในป่าของเธอ เหมือนโดน jump scare เลยนะ <laughs> มุมกล้องแบบนี้ ทำทุกอย่างให้มันเสร็จ warp ก็จะเปิดนะ เพื่อที่จะได้ไปสถานที่อื่นต่อไป ประมาณ 3-5 นาทีครับ cutscene แต่ถ้าคุณผู้ชมอ่านมันจะเป็นเนื้อเรื่องเลยครับ เขาอธิบายชัดเจน สามารถฟังเสียงของเธอได้ครับ ถ้าได้ยินเสียงเธอก็หาที่หลบละกัน เพราะ safe zone มันเป็นจุดสถานที่ต่างๆนะครับ ที่ผมอธิบายในแผนที่ แล้วเขาก็ได้อธิบายนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อแพทริเซีย ที่ผมได้เล่นใน chapter 2 เนาะคนนี้น่าจะเป็นคนบงการด้วย ร่วมมือกับอาราชาเนาะก็จะไม่มีเวลาตรง cutscene นี่แหละครับ <laughs> ลุยกันเลยครับ step ผมนะครับ ตามนี้เลยครับ ถ้าคุณผู้ชมทำได้ มันจะไม่ยากเลยนะครับ อันนี้คือกลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็คือเป็นรูปนกแล้วก็เห็ดตรงนี้ อันดับแรกครับ ผมจะเบี่ยงซ้ายไปก่อน ชิดซ้ายอย่างเดียวเลยครับ โอเคครับ เขาก็บอกคำใบ้ safe zone คือเป็นจุดที่ปลอดภัย ผมแนะนำให้คุณผู้ชมค่อยๆเดินดีกว่า หรือจะวิ่งก็ได้นะครับ ให้เหลือประมาณ 70-50% ไม่ค่อยมีเสียงศัตรูนะครับ ก็วิ่งไปก่อนก็ได้ ทางแยกเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคครับจุดแรก ไม่มีการสุ่มนะครับ puzzle นี้ ตอนนี้ผมขออนุญาตเดินหาละกัน บางจุดผมอาจจะจำไม่ค่อยได้เนาะ เคลียร์หนึ่ง แล้วก็เบี่ยงซ้ายไปต่อเลยนะครับ นี่ก็ต้องเจอศัตรูนะ ถ้ามันเดินลาดตระเวนขนาดนี้ แล้วก็เป็นเส้นตรงด้วย ปุ๊บ ใครมาปาระเบิดแสงแถวนี้ ถ้าเลี้ยวขวาไปเมื่อกี้มันจะเป็นจุดที่เจอรูปปั้นนะครับ แคปแผนที่ไว้เลยก็ได้นะ ช่วยได้ ทางแยกเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเจอจุดที่2 จุดนี้อยู่ด้านในขวาสุดครับ ตอนแรกคิดว่ามันไม่มีอะไรมันไม่ใช่เนาะ ต้องอาศัยการสำรวจจริงๆ เดินตรงไปต่อเลยนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งเบี่ยงซ้ายไปนะครับ ให้คุณผู้ชมวิ่งไปตรงกลางก่อน ถอยเลย สวัสดีเจ๊ว้าว มันไม่เข้ามาครับ เป็น safe zone แล้วก็หายไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ได้เจอเธอนะครับ สี่แยกตรงไปก่อนนะ โอเคไม่มีตรงไปต่อเลยครับ เป็นจุด safe zone ที่มีลูกแก้วสีแดง เมื่อเก็บเสร็จก็หันหลังไปได้เลยครับ ตรงกลับไปทางเดิม เดี๋ยวปึ๊บตรงนี้ถูกแล้ว หลงนิดหน่อยนะครับ เจอสี่แยกเลี้ยวขวาแล้วก็เบี่ยงซ้ายตาม step เลยนะครับ เบี่ยงซ้าย ชิดไปเรื่อยๆเลย อุ๊ แย่ละ ไปซ้ายเลี้ยวขวาครับผม แต่ไม่น่ามันจะไม่พอชาร์จก่อน ดีครับศัตรูมัน stun รอดไป นะครับชิดขอบมันช่วยได้ คือถ้าศัตรูวิ่งติดมันจะ หยุดโจมตีคุณผู้ชมทันที แต่ถ้าเขาทำเนียนๆก็ยากอยู่นะ วิธีนี้อาจจะใช้ไม่ได้ เบี่ยงซ้ายไปเลยครับจุดต่อไป อันนี้อยู่ด้านบนสุดของแมปแล้วนะครับ ตรงไหนนะโอเคสีเขียวตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ แล้วการสุดท้ายเนาะเบี่ยงซ้ายไปต่อ ตรงตามทางไปได้เลยครับ เลี้ยวซ้ายไปเลยครับอย่าเพิ่งเลี้ยวกลับ ด้านในมันจะมีสถานที่ให้คุณผู้ชมเก็บอัญมณี หรือลูกแก้วนั่นเอง ก็จะครบเลยครับผม เรียบร้อย ฟึบ ตามนี้เลยครบแน่นอนครับไม่มีการสุ่ม จากนั้นให้คุณผู้ชมไปที่รูปปั้นเลยครับ นี่เป็นจุดเสี่ยงแล้วล่ะเก็บ stamina ไว้จุกหนีได้ เดี๋ยวซ้ายเลยนะครับเจอสามแยก ก็จะเป็นสี่แยกนะครับตรงนี้อย่าเพิ่งเลี้ยวไป มันจะเป็น safe zone แต่ถ้าเจอศัตรูสามารถมาหลบก่อนได้ ถ้าเจอแยกสองเลี้ยวขวาไปเลยนะครับ น่าจะตรงนี้ โอ้วิ่งจน stamina หมดเลย นี่เลยครับทางนี้เลย ก็จะไปเจอรูปปั้นนะครับเบี่ยงซ้ายไปนิดนึง อู้สั่นแปลกๆใจเย็น ทำการวางได้เลยครับ ฟึบ เคลียร์ แล้วก็รอ cutscene กันต่อเมื่อคุณผู้ชมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประตูวาร์ปนี้ก็จะเปิด มันอยู่ทางขวาสุดของแผนที่เลยครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะ มันจะมีบอกจุด exit เลยครับผม เดินไปสักหน่อยละกัน โอเคครับไปทางซ้าย ไปตามทางที่เขาบอกเลยครับเบี่ยงไปอย่างเดียวตรงไปทางทิศเหนือ ก็เหมือนเดิมครับที่ผมบอกถ้าคุณผู้ชมจำ map ได้แล้วก็เส้นทาง ก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นเลยนะครับ ผมคิดว่าศัตรูไม่น่ามีแล้วนะครับตอนนี้ ถือตะเกียงดีกว่าสว่างกว่า ไฟฉายมันส่องไปข้างหน้าครับแล้วมันจะมีเงารอยไฟฉายมันอาจจะดู ตาลายนิดนึงครับ เป็นอะไรที่โอเคเลยนะเอาตะเกียงมาให้ได้ของแถม เวลามีอัปเดตก็จะทำให้คุณผู้ชมหรือผมอยากเล่นมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เจอ ตามนี้เลยครับไม่มีการสุ่มเช่นเดียวกัน ด้านหน้าเลยครับทางออก ถึงแล้วครับปึ๊บเราโหลดสักครู่อันนี้ก็จะเป็นด่านพ่อแม่ลูกแล้วนะครับถ้าเป็นเนื้อเรื่องในเวอร์ชันเก่าค่อนข้างที่จะเศร้านะครับก็คล้ายๆตัวในด่านแรกครับที่ให้ดับเทียน13 อันใครมาเล่นช่วงหลังถือว่าโชคดีมากเลยนะครับเพราะว่าเขาจะบอกจุดโฟกัส ห้องไหนที่สามารถเข้าไปได้นะครับ เดินตามหลังเธอไปเลยครับไม่วน นี่ครับเอ้า ตกลงวนไม่วนนี่ จนได้ครับผม ว่าจะไม่ตุยซะหน่อย เดี๋ยวก็พลาดแล้วก็ดูเลยละกันไปซ้าย แอบก่อน ทีนี้ไม่วนนะ ไปชั้น2เลยครับต้องไปรับภารกิจก่อน ได้ใช้ทุกห้องแน่นอนครับคุณผู้ชม อันนี้ตัวละครแม่ครับเมื่อกี้ลูก มาครับ นี่เวอร์ชันใหม่ มาเป็นชุดคุณป้าเลยครับเวอร์ชันเก่ามันจะเป็นชุดเดรส ไม่วามเนาะ แต่เวอร์ชันเก่าตอนที่เซติมนี่คือบินเป็นซูเปอร์แมนเลยครับ เดี๋ยวรอจูละกัน มา ขอจุ้งหน่อยพี่ว้าวมันเคลื่อนที่เร็วอย่าติดอะไรทั้งสิ้น ไปเลยครับ ตัวละครน่าจะติด object อะไรบางอย่างแน่ๆครับผม ต่อไปชั้นคุณพ่อนะครับ ชั้นนี้ pattern น่าจะคงที่อยู่ สรุปว่าชั้นลูกกวนสุดแล้วครับ อยู่ดีก็วนกลับมา มาที่ห้องรับภารกิจเลยครับ นี่เลย ตามหาเทียน5อันครับผมแล้วก็มาวางที่จุดนี้เลยนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะครับชั้นคุณพ่อนี่จะมีอยู่แค่อันเดียวเท่านั้น ชั้นคุณแม่ก็1อันชั้นลูก2แล้วก็ชั้นใต้ดินนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยง มีอันหนึ่งครับผม โอ้ยถืออาวุธเท่อยู่นะเนี่ยเวอร์ชันนี้ ตัวละครพ่อถือว่าผ่านครับใน revamp อาวุธเท่มาก มันจะเลี้ยวซ้ายครับ ไม่วนนะ เอ้ยรอบนี้วนทำไมไม่เลี้ยวล่ะ ไม่ทันแน่ จุดเริ่มต้นเลย โอเคตัวละครติด เว้ยอุ้ยดีนะที่มันวาร์ปไปก่อน แต่มันซูมต่อหรือเปล่านี่ เอ้ยมันมาข้างหลังโอ้โห เนี่ย step เนี่ยเลี้ยวแน่นอนไปเลยครับ กว่าจะได้มา1อันครับผม ชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรามาจบภารกิจอย่างเดียว มาเลยครับผม ปึ๊บไปชั้น2ชั้นนี้เทียนจะอยู่ในห้องเลยนะครับ อ้าวตัวละครคุณแม่ติดสตัน เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอ้าวเฮ้ยดีไม่หันมาทางนี้ เข้าไปเลยครับ อยู่ตรงนี้ เช็คให้ทั่วเลยครับผม ต่อไปชั้นสุดป่วนนะครับชั้นคุณลูกเนี่ยแหละครับ ห้องละอันเลยเข้าไปเก็บได้เลยครับผม มา ไปก่อนนะครับอยู่ทำไมล่ะ ตรงพื้น ดีนะครับไม่ไหม้โซฟา <laughs> ว่าแล้ว ออกไปจ้าเอ๋เลยครับ ดูสเต็ปก่อน ไปลิฟต์แล้วกัน มาสิครับ ตรงนี้4อันแล้วนะครับ จะเสี่ยงรอบดีไหมนะ เราไปดูแล้วกันฟึบเลี้ยวขวาเลยเว้ย ไปชั้นใต้ดินเลยนะครับ ตอนนี้ชั้นแม่ยังไม่โดน jump scare นะครับ แต่ก็ได้เห็นเวอร์ชั่นตัวเต็มๆแล้วล่ะก็จะประมาณนั้นเลย อุ๊ยทันไหมนี่ ไม่รู้ได้เก็บหรือเปล่าเนี่ยแย่แล้วชิดขอบไว้ช่วยด้วยอุ้ยเกือบว้าไปเลย ก็จะมีความคลาสสิกปนมาบ้างนะครับตรงลูกตา ถ้าคนมันต้องขึ้นสิครับ ไม่ครบเก็บไปเลย โอเค นี่ครับเห็นเชสตี้ไปเลย วาร์ปไปเลยละกัน ตอนนี้ได้เทียนครบแล้วนะครับให้คุณผู้ชมไปที่ชั้น3ได้เลยครับตามที่เขาบอก ขึ้นลิฟต์ไปเลย มาดักหน้าลิฟต์อีก เลี้ยวขวาไปเลย แอบหลังโซฟาก่อน เว้ยช่วยด้วยเว้ยโอ้ย ใจเย็นนะครับโอ้โหแต่งตัวพังมาก อ้าย ลาก่อนนะ
Bye, have a great time.
เป็นตะเกียงดีกว่าไฟฉายมันลายตาครับผม มาครับคุณแม่ รอมาครับ สเต็ปเดิมเลยตามหลังได้ นี่ครับเวอร์ชันเต็มๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงโอ้โห สรุปโดนทุกชั้นครับผม Let's go สเต็ปจูนแล้วกันแต่รู้สึกว่าตรงนี้มันไม่เห็นนะ เดี๋ยวลองดูก่อน โอเคเลี้ยวสเต็ปเดิมเลยนะ Let's go ถือว่าในเรื่องโอเคเลยครับ revamp มีความเล่นเพลินมากยิ่งขึ้น puzzle ไม่ซับซ้อนหรือเยอะเท่าไหร่ ลาก่อนนะครับคุณพ่อ ทำพิธีเลยครับ ฟึบ เรียบร้อยครับผมเท่านี้คุณผู้ชมก็ได้รับเหรียญแล้วก็ตะเกียงไปใช้เลยนะครับ อันนี้เขาไม่ได้เอา cutscene ตอนที่ช่วยเขาได้นะครับมันจะจบแบบนี้เลยสำหรับการรอคอยนะครับในด่านนี้รูปแบบการเล่นโอเคเลยครับเพลินดีครับผม กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเล่นจบนะครับก็จะได้รับตะเกียงนี้มาใช้เลย ความสว่างก็จะกว้างกว่าตะเกียงนี้นะครับตัวละครมีอา ถือว่าเป็นอัปเดตที่ดีนะครับแล้วก็จะมีตะเกียงให้ปลดล็อกด้วยไว้รอดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม Forsaken นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ